แล้วคุณพ่อก็เข้าเฝ้า กรมพระนครสวรรค์เป็นคนสุดท้ายแล้วท่านก็ตัดบริพาทคุณพ่อคุณพ่อก็ประนมมือไม่เถียงไม่อะไรทั้งนั้นแล้วไม่เด้งออกไปเหมือนทุกทุกคนอ่ะ ก็ เอ้าตาพจน์แกจะไม่พูดอะไรบ้างเหรอ ก็กล้าวยัง รับการตัดบริพาทมาไม่จบ โอ้ยฉันไม่มีอะไรจะพูดแล้วเอาแกพูดมาบ้าง ข้าราชการเจ็ดสิบแปดคนที่ถูกลุออกไปอ่ะ เขาผิดอะไร ท่านก็อึ้ง แล้วแกจะเอาไงแกจะกุมเดต้าหรือเปล่าหาไม่ได้ เกล้า เอ่อ ที่เป็นรับเป็นหัวหน้าเพราะบอกแล้วจะต้องให้มีพระมหากษัตริย์ อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเหมือนอย่างอังกฤษ ไอ้พวกนี้มันมาพูดอะไรฉันไม่เชื่อมันหรอก แต่สำหรับแกฉันฉันยอมรับ